สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นี่ นะฮะก็กิจกรรมนะฮะ กิจกรรมฉลองโปเกมอนคอนเชียนะครับก็เป็นอนิเมะ นะฮะที่ ฉาย ที่ Netflix นะครับก็จะเริ่มกิจกรรมวันพรุ่งนี้นะฮะเวลา 10 นาฬิกาจนถึงวันอาทิตย์ที่ 14นะฮะเวลา 2 ทุ่ม นะฮะ ก็เป็นอนิเมะนะฮะที่ผมก็ดูแล้วนิดนึงไม่ได้ดูเยอะนะตั้งแต่ซีรีส์ไอซีซั่น1นะครับ ก็เป็นอนิเมะที่สนุกดีนะครับทำเหมือนเขาเรียกอะไรอะ stop motion นะฮะ ที่เป็นเรื่องราวของ คนกับโปเกมอนที่อยู่ร่วมกันนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ไปดูกันนะครับโปเกมอนที่จะเปิดตัวนะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ นะครับ ก็จะได้พบกับโปเกมอนสุดพิเศษเลยนะครับก็คือไซดักสวมห่วงยางว่ายน้ำ <laughs> หน้าตาแบบ <laughs> น่ารักอะ <laughs> นะฮะนานๆเขาจะมาเป็นพระเอกก็ทีนะฮะเขาก็สวมห่วงยางแบบเนี้ยตามในรูปเนี่ยนะฮะน่ารักดีนะแล้วก็มีโอกาสได้เจอ ชายนี่ด้วยนะครับก็ต้องหากัน โบนัสพิเศษนะครับจะได้รับลูกอม2เท่าจากการจับโปเกมอนนะ แล้วก็โปเกมอนคู่หูจะหาไอเทม มามอบให้บ่อยขึ้นนะครับ เพิ่มโอกาสพบเจอกับไซดักสวมห่วงยางในธรรมชาตินะครับแล้วก็ถ้าโชคดีก็เจอชายนี่แหละนะครับ แล้วก็อาจจะเจอแบบพื้นหลังด้วยนะ มีโปเกมอนพื้นหลังอีกนะครับซึ่ง หลังๆเยอะไปเก็บไม่หมด <laughs> นะฮะแล้วก็ Snap and Surprise นะฮะก็ถ่ายรูประหว่างกิจกรรมนะฮะก็จะเพิ่มกับเซอร์ไพรส์จาก โปเกมอนในอนิเมะโปเกมอนคอนเชียนะครับก็ไม่รู้อะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เผชิญหน้าในธรรมชาติแน่นอนนะฮะเจอไซดักหรือว่าโกดักนะครับที่สวมห่วงยาง นะซีรีโอนะหรือว่าโทด็อกเกอร์นะครับตัวนี้ PVP ได้นะตีบอสตียิมก็ได้นะร่าง3นะฮะร่าง2 PVP ได้นะครับ แล้วก็ถ้า เจอยากหน่อยนะครับแต่ก็ออกก็น่าจะเป็นชิงหรือว่าโคลิงนะฮะตัวนี้ก็ต้องหาแล้วก็พัฒนาร่างนะไปเป็นร่าง3นะครับ สิ่งที่เราต้องการก็คือสำหรับสาย PVP ก็คือร่าง3ต้องได้ท่า Hidden Power ที่เป็นดินนะครับ เพราะว่าเขาจะสามารถ เอาไปลงลีก ไฟฟ้าแล้วพอมี Hidden Power ดินเนี่ยโอ้โหได้เปรียบมากนะครับเพราะว่าไฟฟ้าทั้งหมดแพ้ดินนะครับ การตีบอสบ้างนะครับตีบอสคุณจะเจอกับพิคาชู นะฮะมากีคาร์ฟแล้วก็ชิงนะครับ ก็ใครอยากตีก็เชิญนะครับ บอส3ดาวนี่ก็น่าตีอยู่นะครับก็มีอาคันนายหรือว่าวินดี้ตัวนี้นะฮะโอ้โหจริงๆวินดี้เนี่ย เกือบได้เป็นโปเกมอนในตำนานแล้วนะวินดี้อ่ะนะครับ คือจริงๆจะมี ไม่มีนกไฟนะจะมีวินดี้มาแทนประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเขาดูแปลกๆก็เลยเปลี่ยนเป็นนกไฟนะครับ ดราก้อนไนท์ครับหรือว่าไคริวนะตัวนี้ใครอยากตีก็ ต้องตีแหละใครไม่มีก็ต้องตีต้องหานะครับตัวนี้ใช้ดี PVP ได้ตีบอสตียิมก็เก่งนะฮะ มีเมกาในอนาคต ลุกสเลละฮะหรือว่าเทนโทรานะฮะร่างนี้ก็ถ้าใคร ว่างตีก็ตีได้นะครับลุกสเลก็ตีหาท่า Hidden Power ดินนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรละนะฮะ สั้นๆแค่นี้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มี quest มานะฮะก็อยากให้สะสมแหละครับผมว่ามันน่ารักดีนะไอโกดักใส่ห่วงยางเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับสั้นๆแค่นี้สำหรับกิจกรรม นะครับแล้วก็ผมทำเสื้อมานะครับผมทำเสื้อมาถ้าใครอยากได้นะเสื้อ เป็นเสื้อ สำหรับใส่นะครับแล้วก็เป็นที่ระลึกในงานCity Safari นะไม่ได้ขายนะครับก็คือผมขาย ผมให้ทุกคนช่วยกันสั่งในราคาทุนเลย นะฮะขอค่าส่ง50 บาทนะครับเสื้อประมาณนี้ถ้าสนใจก็ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ
รอยไม่มีใช้นี่ไม่เห็น หาโชคดีอาจจะตัวสีแตกต่างก็ได้